ครับ ผมเป็นตัวแทนจากเพจ japjap นะครับ japjap lantoong นั่นเองนะฮะก็ขอขอบคุณที่ไลค์เพจผม พวกผมนะฮะ แล้วก็เป็นจำนวน100ไลค์หรือ102ผมก็จำไม่ได้ฮะก็ขอบคุณนะครับ ที่ผมบังคับคุณให้คุณไลค์ผมครับผมมากๆเลย แต่ยังไงก็
พูดไม่เหมือนบัวขาวเลย
ผมจ้าก็ไม่อะไรจะพูดไปแล้ว
อ่ะกูต้องพูดเลยเหรอ
ผมต้องพูด
อ๋อ อ่ะขอบคุณครับที่มาไลฟ์เพจเลยนะ
สูงเข้าไปสูงเข้าไปสูงเข้าไป
แจ๊บแจ๊บลั่นทุ่ง
เออ japjap ลั่นทุ่ง
สูงเข้าไปสูงเข้าไป สูงเข้าไปสูงเข้าไป
japjap lantoong ที่กี่ไลค์อะไร102ไลค์
102 ไลค์
102ไลค์นะครับพี่ขอเป็นกำลังใจให้พวกผมตลอดไป
ครับ
ของครับ
อ่ะ
<laughs> หักยังไง โอ้ฟัก แล้วเป็นไง
เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ ผมก็ทำคลิปเรื่อยๆนะครับ พวกผมก็อยู่ม.6 กันแล้วก็อยากจะสร้าง ความสนุก
พ่อมึงเฟซมึงรู้สมควรไม่ได้สัตว์ แหม แล้วก็ใจดีแล้วกัน
แล้วก็ ถ้าคุณต้องการอยากให้ผมทำอะไร อย่างเช่น
ขอมา
ก็ขอมาครับ
งั้นขอให้ request มานะครับผม
อะไรก็ได้ครับ
ตามลิงก์ข้างล่างเพจนี้นะครับ
ครับ
ข้างล่างครับเห็นข้างล่างไหมครับข้างล่างครับ
ไม่ใช่ครับผมข้างล่างนี่แหม
ข้างล่างครับ
แหมเล่นมุกจังเลย
facebook.com/japjaplantoong แจ๊บแจ๊บเขียนเป็นไหมเราจะขึ้นให้ครับ
ครับผมดริง
โปรดฟังอีกครั้ง
บทฟังอีกคำjapjap lantoongครับ ขอบคุณครับ